สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดรวมเสื้อผ้ากีฬาเด็กโตนะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปนะคะล็อต SE นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะลูกค้าจ๋าราคานะคะราคา 6,776 บาทนะคะ
ค่ะ
น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า 19.36 กิโลคิดเป็นกิโลนะลูกค้าจ๋ากิโลละ 350 บาทนะคะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ
ค่ะ
60-70 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋า 96 บาทนะคะ
อ่าประมาณการที่96แต่ว่าอีกแล้ว
ประมาณการแต่อีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เราขอแบบว่ารัวๆเลยแล้วกันนะลูกค้าจ๋าแต่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับถุงนี้เราว่าคุ้มนะลูกค้าจ๋า
อ่า ค่ะ
6,776 บาทไม่ขายนะลูกค้าจ๋าไม่ขายนะ
จ้ะ
เอาไปเลยลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเอาไปเลยในราคา 5,496 บาทเท่านั้น
อ่า
จากคิดเป็นกิโลนะลูกค้าจ๋าปกติ 350 ก็ลดไปเลยค่ะเหลือ
ค่ะ
280 บาท
โอ้โห
จากค่ะ
จ้าค่ะ
จากต้นทุน 96 บาทลดเหลือ
ค่ะ
80 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าลดเหลือ
ป๊าด
80 บาทเท่านั้น เอาง่ายๆลดเลยต่อตัวมา 16 บาท
อ่าต่อตัวไปเลยนะคะ
ต่อตัวประมาณ 16 บาท แต่ว่าหมวดนี้เป็นแบรนด์ล้วน
ใช่แล ว
ไนกี้
เป็นงาน ใช่แล้วค่ะ
อาดิดาสพูม่าแต่ไม่ได้การันตีเรื่องแท้ไม่แท้นะคะ
พูม่านะคะโอ้โห ใช่แล้วค่ะสินค้าแพ็คมาจากต่างประเทศเลยนะคะแพ็คมายังไงเราขายยกแพ็คแบบนั้นเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อันนี้ตัวนี้เป็นของ Adidas ลูกค้าจ๋าเป็นของเด็กโตนะเด็กโตนี่หมายถึงว่าผู้หญิงไซส์
โอ้โห ค่ะ
SS สามารถใส่ด้วยกันได้
ใส่ได้ค่ะ
หรือผู้ชายไซส์แบบว่า SSS นะลูกค้าจ๋าก็สามารถใส่ได้เหมือนกันอันไนกี้ค่ะ
ค่ะ โอ้
อันไนกี้แบรนด์ใจเยอะๆหน่อยเพราะว่าถุงนี้คือเขาเป็นแบ้รนด์ล้วนในหนึ่งกระสอบมีเป็นทั้งเสื้อสเวตเตอร์
โอ้โห ใช่แล ว ค่ะ
เสื้อยืดกางเกงสเวตเตอร์กางเกงวอร์มเสื้อวอร์ม
ค่ะ ค่ะ มาครบหมดเลย
เอาง่ายๆมีมาหมดเลยเป็นแนวกีฬา
อ่ะรวม ใช่แล้วรวมเสื้อผ้างานกีฬา
แต่ยังคงเป็นแบบว่าของไซส์เด็กโตนะคะ
ใช่แล้วจะโอ้โหที่หยิบมาทุกตัวคือแบรนด์หมดเลยนะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะพูม่าแชมเปี้ยนอาดิดาสไนกี้นะคะลูกค้าขา
คือแบรนด์ทุกตัวเลย คือโอ้ยก็ คือเอาง่ายๆไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปลุ้นนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปลุ้นนะคะ
ยังไงคะ ใช่แล้ว อ่าไม่ลุ้นยังไม่พอนะคะลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะเป็นโปรโมชั่นด้วย
ค่ะ
ได้ราคาโปรโมชั่นไปเลยจุกๆไปเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ถือว่าจุกมากนะถือว่าจุกเลยกันเลยทีเดียวนะ
ใช่
เอาง่ายๆ 6,776 บาทเราไม่ขาย
ค่ะ
ไม่ขายแล้วค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปเลย 5,404 5,496 บาทเท่านั้น
ใช่แล
ป๊าด้คุ้มแท้ๆ
ว ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้น 96 บาทก็ไม่ขายขาย 80 บาท
ค่ะใช่แล้ว อ่า
ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบนะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะเราคัดสรรคุณภาพเกรด A ไม่ว่านะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรายังเฉพาะกลุ่มให้ลูกค้าด้วยเป็นถุงที่แบบ
ค่ะ
เป็นแบรนด์ทุกตัวเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากได้เป็นแบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์จริงๆนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วแบรนด์กีฬาล้วนๆเลย
ขออนุญาตจริงๆค่ะไม่ได้การันตีเลย ว่าจะแท้กี่ตัวไม่แท้กี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าในหนึ่งถุงนี้อาจจะแท้ทุกตัวก็ได้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่า
อาจจะแท้ครึ่งไม่แท้ครึ่งก็ได้ ตัวนี้เรา packing มาจากต่างประเทศโดยตรง
ค่ะ ใช่แล้วจ้า
นะคะลูกค้าจ๋าแล้วอีกครั้งค่ะลูกค้าจ๋า
ยังไงอีกคะพี่แอ๋ว
ไม่ได้การันตีว่าท่อนบนกี่ตัว
ค่ะ
ท่อนล่างกี่ตัว
ใช่แล้ว
นะลูกค้าจ๋าแล้วก็อีกรอบค่ะลูกค้าจ๋า
อีกอะไรอีกคะอีกคะ
ไม่ได้การันตีอีกรอบว่าเป็นเสื้อวอร์มกี่ตัว
อ่าเสื้อยืดกี่ตัว
เป็นสเวตเตอร์กี่ตัว
อ่า
ไซส์ประมาณเด็กโตนี่
ค่ะ
เด็กโตนี่ขอดูไซส์ก่อนนะ
ประมาณไม่ถูกนะคะลูกค้าค่ะน่าจะ
เหมือนผู้หญิงไซส์ใส่ได้
ได้เลยนะคะ
อันนี้ไซส์ประมาณ150นะกล้วย
อ่าใช่แล้วก็ประมาณ
กล้วย พี่ก็155แล้วนะ
ไหนเด็กป .5 ป
พี่ก็ 155 ป
.5 ป .6 มัธยมนะคะมัธยมต้น
.5 ป .6 มัธยมก็ประมาณม.1 ถึงม
ประมาณนั้นนะคะ
.3 หรือจะเป็นม.6 ถึงม .3 ก็ได้
ใช่แล้ว
แต่ว่าล่าสุดนะ อันนี้ไซส์ 150พี่สูง 155เข้าใจนะกล้วย
อ่า พี่เอ๋วพอดีเลย
พอดีเลยแต่ว่าบางครั้งโครงสร้างเขาอาจจะเป็นแบบว่าขึ้นอยู่กับคนอ้วนคนผอมด้วย
พี่เอ๋วพอดีเป๊ะเลย อ่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะไปต่อค่ะลูกค้าจ๋าอาดิดาสไนกี้บ้าง
หนูก็อาดิดาสด้วย
พูม่าบ้างนะลูกค้าจ๋า
ค่ะแชมเปี้ยนบ้าง
อุ้ยแบรนด์กีฬาจริงๆ
ใช่แล้ว
แบรนด์จริงๆ แบรนด์จริง ๆ ยิ่งเรามีโปรโมชั่น
อุ้ยมีแต่ตัวสวย
ยิ่งเป็นโปรโมชั่นสนใจถุงใหม่ได้นะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัครับเป็นถุงใหม่ได้เอาง่ายๆลูกค้าจ๋าให้คิดเป็นกิโลจากกิโลละ350ก็ไม่ขายนะลูกค้าจ๋าขายในแบบว่าเป็นกิโลนะเหลือ280
ๆค่ะ ไม่ขายอีกแล้ว
บาทเท่านั้น
อ่าคุ้มมากลดต่อกิโลเท่าไหร่เนี่ย
ป๊า ด คุ้ม โอ้โห
70 บาท
คุ้ม
ลดไป70 บาทต่อกิโลกรัมลูกค้าจ๋า
คุ้มจริง เหมาะมากสำหรับคนที่ขายเป็นแบรนด์อยู่แล้วนะลูกค้าจ๋าเริ่มแต่ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดขายได้ลงเป็นรูปได้นะลูกค้าจ๋าเบิงแน่เด็กโตลูกค้าจ๋าเบิงแน่เด็กโต
ค่ะ ค่ะ
เด็กโต
อุ้ยได้เลยอ่ะพี่เอ๋ว
พี่ได้เลย
หนูก็เกือบได้แล้วนะ
ได้เลยสวยด้วย
หนูเกือบได้แล้วนะพี่เอ๋วค่ะ
แถบแบบว่าแถบเป็นแบบว่าสามสีลดเลยอ่ะเด็กโตผู้หญิงไซส์
โอ้โหสวยเลย ค่ะ
S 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 ต้องบอกว่า
ได
S ก่อน้นะใส่ได้นะ
ได้เลยนะคะ
ผู้หญิงไซส์ S ใส่ได้ นะคะ
ใช่แล้วเพราะมาเป็นงานเด็กโตกันเลยทีเดียวคุ้มนะพี่เอ๋วค่ะ
ใช่ค่ะ
ใส่ได้ทั้งคุณลูกทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อเลยนะหนูว่านะถ้าคุณพ่อตัวเล็กๆหน่อยนะได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะอุ้ยได้แล้วค่ะเด็กโต
เอาพี่เอ๋วได้แล้วล่ะคะ
เลยพี่ เลย
<laughs> เลยค่ะ
ความยาวพี่
อ่า
อ้าวเด็กโตเนาะเด็กโตเนาะเด็กโตผู้ใหญ่บางท่านใส่ได้โอ้
เด็กโตหน่อยนะคะ อ่านะคะเด็กโต
เป็นผ้าล่มแบบนี้ก็มา
เด็กโตแต่พี่เอ๋วไม่โต
จริงค่ะไม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะขายช่วงไหนค่ะลูกค้าจ๋าเริ่มจะเข้าอากาศเย็นๆแล้วยิ่งเป็นสมุทรสาครตอนนี้มืดอือคือมาหมดแล้ว
<laughs> ค่ะ อะไรคือมือดูคือ
มืดอือคือฝนจะเริ่มตกแล้ว
เหมือนฝนจะต
ฝนตกทุกวันอะ
กใช่แล้วงง
ฝนตกทุกวันแล้วก็ถ้าฝนตกปุ๊บอากาศจะเย็น
ใช่แล้วค่ะ
พออากาศเย็นปุ๊บลูกค้าจ๋าไม่รู้ไม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะขายช่วงไหน
อันนี้บาเยิร์นนะคะ
ของต้องมีนะลูกค้าจ๋าของต้องมีนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ นะอุ้ยมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
ไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าไนกี้นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อายุยุลูกค้าจ๋า 6,776 ไม่ขายขายในราคา
ไม่ขายอีกแล้ว
5,496 บาทเท่านั้น 5,496 บาทเท่านั้น
ค่ะ
F ก่อนได้ก่อนค่ะลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนนะคะขอขายก่อนได้เปรียบนะคะ
ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะ
สุดคุ้มกันไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าไปต่อที่ Adidas นะ
อ่าอาดิดาสเยอะนะพี่แอล
ไปต่อที่ Adidas นะคะ
อาดิดาสเยอะมากนะคะลูกค้าค่ะ งานสโมสรก็มีมาเมื่อกี้ของเด็กเป็นบาเยิร์น
โอ้แบรนด์
บาเยิร์นไป2ตัวนะคะลูกค้าค่ะอันนี้ไนกี้นะคะสวยเลย
ค่ะ คุ้มอ่ะ คือเป็นกีฬาแต่ละท่านหรือว่าเป็นกีฬาแต่ละประเภทไม่เหมือนกันอุ้ยดูตัวยืดเสื้อยืดตัวนี้อุ้ยเลิศ
ค่ะ ใช่แล้ว สวยไหมคะพี่แอล
แค่ไนกี้ตัวเดียวก็เลิศนะ
อุ้ยคุ้ม
คือแบบว่า
ดูหรูดูไฮมาก
เนาะดูหรูไม่ต้องแบบว่าหรูหรามากอุ้ยนี่สโมสรอะไรคะนี่
ไม่ต้องสกรีนเยอะ
อันนี้สโมสรอะไร
ไม่มั่นใจเหมือนกันอ๋อเรียวมาดริดค่ะพี่แอลค่ะ
ตัวนี้เป็นของเยอรมันลิดนะคะเป็นของ Adidas ด้วย
เรียวมาดริดก็มา ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Adidas เลย ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้ในราคานี้
แกปป้า
ที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราก็ไม่ยาก
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อแบบว่าส่วนลดแบตเสร็จแล้ว ให้แบบว่ายอดคงเหลือ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ
นี่แหละค่ะพี่แอล
ลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆประมาณ4ถุง
ค่ะ
ค่าน้ำหนักประมาณนี้
ประมาณ4ถุงนะคะ
เอาประมาณนี้เอาประมาณ4ถุงค่ะลูกค้าจ๋าก็จะคิดเป็นกิโลนะคะ ก็จะลดเลยเหลือโลละ280 บาทนะคะเอาสโมสรมาอีกแล้วค่อย
เมื่อกี้เยอรมันพี่เอาไปแล้วนั่นเยอรมันอันนี้ก็เยอรมันค่ะ
อันนี้ นี่ เยอรมันเยอรมันเอาลูกค้าจ๋า
เยอรมันค่ะช่วงนี้เลยช่วงนี้เลยฟุตบอลช่วงนี้เลยฟุตบอลโลกช่วงนี้เลย
อ่ะเยอรมัน จีอูเสื้อวอร์มตัวนี้ทำไมเลิศจัง
พอดีเป๊ะเลยนะคะ
ป้าสวยอ่ะ
พี่อยากมีบาเยิร์นด้วย
เอาบาเยอะนะคู่กัน
กางเกงนะคะ
คู่กันได้ไหมอ่ะคู่กันได้ไหมอ่ะลูกค้าจ๋าคู่กันได้ในหนึ่งถุงมีเป็นทั้งท่อนล่างและท่อนบนในหนึ่งถุงค่ะลูกค้าจ๋ามีเป็นทั้งแบบว่าเนื้อผ้าสเวตเตอร์และเนื้อผ้าวอร์มนะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ลูกค้าจะเอาง่ายๆรวมๆนะคะ
อุ้ยสวยๆมากเลยอ่ะพี่เอ๋ว
ป้า อาดิดาสตัวนี้ไหมอุ้ยได้พี่ได้
อุ้ยสวยพอดีเลยพี่เอ๋วค่ะ
สวยเลยอ่ะ สวยเลยอ่ะ
อ่ะนี่เลยนะคะ
อันนี้เราประมาณการนะลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วจ้า
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อ รวมกีฬาเด็กโตนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปลอต AP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะ 6,776 บาทค่ะน้ำหนัก 19.36 กิโลคิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจ๋ากิโลละ350 บาทนะคะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ 60-70 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น 96 บาทค่ะคืนกำไรอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าต้อนรับเดือนธันวาคมต้อนรับหน้าห้นาวต้อนรับปีใหม่เลยก็ว่าได้
ค่ะ ใช่แล ว ค่ะ
ราคาเต็มของเขา 6,776 บาท คุ้มๆเราไม่ขาย
ไม่ขายอีกแล้วค่ะ
บริษัทบัคใจดีค่ะเอาไปเลยในราคา 5,496 บาท
ค่ะ
จากน้ำหนักคิดเป็นกิโลนะลูกค้าจ๋าจากคิดเป็นโล 350 ก็ลดไปเลยเหลือ
ไม่ขาย
280 บาท
ใช่แล้ว
จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง96 บาทป้า ลดเหลือ 80 บาทเยอะๆจ้า
เหลืออะไรคะ โอ้ 80 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบัคก็เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ